อินฟลูสาวถ่ายให้ดูชัดๆชุดนี้ที่เถียงกันเดือดพปคคนอื่นๆวิจารณ์แต่งตัวเซ็กซี่เกินมารับลูกที่โรงแรมเดโบราเปอิโซโตนางแบบและอินฟลูเฟิร์นชาวบราซิลวัย 32 ปีกล่าวว่าเธอต้องเผชิญกับความโกรธเคืองของบรรดาคุณแม่ผู้ปกครองของเพื่อนร่วมโรงเรียนของลูกชายกรณีที่เลือกสวมใส่เสื้อผ้าเซ็กซี่เกินไปปรากฏตัวที่ประตูโรงเรียนขณะไปรับส่งลูกเดโบราอ้างว่าเธอถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในกลุ่มผู้ปกครองทาง WhatsApp จากโรงเรียนของลูกชายของเธอหลังจากสวมชุดออกกำลังกายสีน้ำเงินที่เปิดโชว์เรือนร่างมากเกินไปขณะไปส่งลูกตอนที่โรงเรียน 6 โมงเช้าโดยสมาชิกกลุ่มดังกล่าวกล่าวหาเธอว่าไม่รู้เรื่องและไร้สาระเกี่ยวกับการเลือกเสื้อผ้าของเธอซึ่งทำให้สาวคนดังซึ่งมีผู้ติดตามบนอินสตาแกรมกว่า 684,000 คนออกมาโต้กลับผู้ที่คาดหวังว่าคุณแม่ที่เหนื่อยล้าจะแต่งตัวเต็มยศในตอนเช้าตรู่เช่นนั้นและเมื่อการสนทนาเริ่มเข้มข้นขึ้นเธอแนะนำกับคุณแม่คนอื่นๆว่าอย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นกระทั่งสุดท้ายเธอก็กดออกจากกลุ่ม WhatsApp หลังจากแลกเปลี่ยนข้อความกันอย่างไม่น่าพอใจฉันทำงานที่บ้านและกำหนดตารางเวลาของตัวเองนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันต้องเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ที่โรงเรียนของลูกชายผู้ติดตามของฉันบางคนยังบอกด้วยว่ามันเป็นการแต่งกายที่ไม่เหมาะสมสำหรับการไปโรงเรียนแต่บางคนก็ปกป้องฉันและสิทธิ์ของฉันในการแต่งตัวตามที่ฉันต้องการทั้งนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เดโบราตกเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมก่อนหน้านี้เธอตกเป็นข่าวโด่งดังจากกรณีการแต่งงานแบบหลายคู่ครองของเธอกับแอนเดอร์สันเปโซโตวัย 61 ปีและลิซามากาโตวัย 28 ปีคู่รักทั้ง 3 คนซึ่งล้วนมาจากบราซิลกำลัง
วางแผน
หางแผนฮันนีมูนในเร็วๆนี้เดโบราเสริมว่าเราตัดสินใจว่าพิธีแต่งงานคือวิธีที่ถูกต้องในการแสดงความรักของเราถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าเราอาจเผชิญกับคำวิจารณ์และความท้าทายก็ตามเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งมีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้นถือเป็นสัญลักษณ์แห่งบทใหม่ในชีวิตที่เราตัดสินใจจะเริ่มต้นร่วมกัน
ฟิล์มแรปพลาสติกละลายติดอาหารยังกินอาหารต่อได้หรือไม่คำตอบบริษัทผู้ผลิตทำเอาหลายคนอุทานอ๋อแบบนี้นี่เองเคยไหมที่ฟิล์มแรปพลาสติกละติกลายติดอาหารขณะอุ่นในไมโครเวฟในสถานการณ์แบบนี้หลายคนอาจสงสัยว่าอาหารจะได้รับผลกระทบหรือไม่เว็บไซต์ Crave Japan รายงานว่าได้มีการสอบถามข้อมูลจากบริษัท Asahi Kasei Home Product ผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ฟิล์มแรปพลาสติก Saran Wrap ฟิล์มแรปพลาสติกละลายมีผลต่ออาหารหรือไม่ทาง Asahi Kasei Home Product อธิบายว่ากรณีที่ฟิล์มแรปพลาสติก Saran Wrap ละลายอาจเกิดจากความร้อนของอาหารที่สูงเกินไปอย่างไรก็ตามวัสดุที่ใช้ผลิตแรปชนิดนี้ไม่มีสารอันตรายที่หลุดออกมาปนเปื้อนในอาหารหากเผลอกินฟิล์มแรปพลาสติกเข้าไปจะเป็นอันตรายหรือไม่ Asahi Kasei ระบุว่า Saran Wrap จะไม่ถูกย่อยหรือดูดซึมในร่างกายและจะถูกขับออกพร้อมกับของเสียตามธรรมชาติอย่างไรก็ตามหากกลืนชิ้นใหญ่เข้าไปควรปรึกษาแพทย์ทันทีเพื่อความปลอดภัยการที่ฟิล์มแรปพลาสติกละลายขณะอุ่นในไมโครเวฟมักเกิดขึ้นเมื่ออุ่นอาหารที่มีน้ำมันมากเนื่องจากน้ำมันสามารถร้อนขึ้นจนเกินอุณหภูมิที่แรปรับได้ทำให้แรปฉีกขาดหรือละลาย Asahi Kasei Home Product แนะนำว่าควรใส่อาหารที่มีน้ำมันมาก ในภาชนะทนความร้อนที่มีความลึกเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้อาหารสัมผัสกับแรปโดยตรงขณะอุ่นสำหรับเซรันแรปแม้แรปจะละลายจากความร้อนแต่จะไม่ส่งผลกระทบต่ออาหารอย่างไรก็ตามการพยายามเอาแรปที่ละลายออกจากอาหารอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุเช่นการถูกลวกได้ดังนั้นควรใช้ความระมัดระวังอย่างมากเมื่ออุ่นอาหารในไมโครเวฟ
เด็กหญิงเพิ่งทำการบ้านเสร็จอยู่ๆก็ล้มลงกลางบ้านร้องไห้เสียงดังจนเพื่อนบ้านตกใจรีบมาเคาะห้องถามก่อนแม่เฉลยสาเหตุด้วยความไร้เดียงสาและความซุกซนของเด็กๆมักมีเหตุการณ์น่ารักและชวนขำเกิดขึ้นเสมอเช่นเดียวกับคลิปไวรัลจากจีนที่ทำเอาชาวเน็ตทั้งขำทั้งเอ็นดูเมื่อเด็กนักเรียนคนหนึ่งถึงกับล้มตัวลงกลางบ้านด้วยความผิดหวังสุดขีดหลังพบว่าตัวเองเผลอทำการบ้านผิดเล่มไปเขียนในสมุดของเพื่อนร่วมชั้นเรื่องน่าขำนี้เกิดขึ้นที่มณฑลกวางตุ้งประเทศจีนเด็กหญิงในเรื่องตั้งใจทำการบ้านนานถึง2 ชั่วโมงแต่เพราะตั้งใจมากเกินไปจึงเกิดความผิดพลาดขึ้นเมื่อพลิกสมุดการบ้านดูอีกครั้งกลับพบว่าชื่อบนปกไม่ใช่ของตัวเองจากนั้นจึงรีบค้นสมุดของตัวเองในกระเป๋าและพบว่าสมุดการบ้านของตัวเองยังว่างเปล่าเธอถึงกับช็อกเมื่อรู้ตัวว่าทำการบ้านให้เพื่อนแทนตัวเองเสียแล้วคุณสวีแม่ของเด็กหญิงเล่าว่าลูกสาวช็อกมากจนล้มลงบนพื้นบ้านร้องไห้และกรีดเสียงดังจนเพื่อนบ้านทั้งชั้นมาเคาะประตูดูว่าเกิดอะไรขึ้นเธอเสริมว่าตอนแรกฉันขำมากแต่หลังจากนั้นก็ปลอบลูกให้สงบลงแล้วช่วยกันกับพ่อของเธอนั่งทำการบ้านใหม่จนเสร็จในส่วนนอของคอมเมนต์ชาวเน็ตพากันหัวเราะท้องแข็งกับเรื่องนี้หลายคนแซวว่าคงเป็นความช็อกที่เสียเวลาไปถึง2 ชั่วโมงเต็มแต่สุดท้ายกลับไม่ได้ทำการบ้านของตัวเองเลยแถมยังช่วยเพื่อนทำโดยไม่ตั้งใจอีกต่างหากความคิดเห็นบางส่วนจากชาวเน็ตรู้ว่าเป็นเรื่องเศร้าของหนอูนะแต่พี่กลั้นหัวเราะไม่ไหวจริงๆเด็กๆนี่ทั้งใสซื่อทั้งซุ่มซ่ามน่ารักแบบนี้แหละถ้าฉันเป็นเด็กคนนี้ก็คงร้องให้หมดน้ำตาเหมือนกันแหละช็อกหนักหลังจากต้องเผชิญกับการเรียนที่เคร่งเครียดสินะมีอะไรเจ็บปวดกว่าการคิดว่าทำการบ้านเสร็จแล้วแต่สุดท้ายกลับยังไม่ได้ทำของตัวเองเลยสักนิดลองคิดในแง่ดีสิอย่างน้อยก็ได้โอกาสทำการบ้านรอบสองเพื่อทบทวนความรู้แน่นๆคราวนี้คงไม่มีวันลืมสิ่งที่ต้องใช้ทำการบ้านแน่นอนรู้จักน้องเอวาเสือตาแป๋วสุดน่ารักสีทองหายากในโลกมีไม่ถึง100ตัวชาวเน็ตแซวน้องจะน่ากลัวกี่โมงเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนเพจ Facebook เชียงใหม่ในซาฟารีเชียงใหม่ในซาฟารีได้โพสต์รูปภาพน้องเสือน่ารักหน้าตาละมุนชื่อเอวาทางพร้อมระบุความว่าหนูชื่อน้องเอวาน้องสาวของพี่ลูน่าค่ะอย่างไรก็ตามมีชาวเน็ตคอมเมนต์ให้ความสนใจน้องเอวากันเป็นจำนวนมากว่าน้องเหมือนอาบน้ำวันละ10 รอบสะอาดอะไรขนาดนั้นนนเสือกี่โมงคะหน้าหวานมากลูกกกละมุนนุ่มแม่สาวน้อยน่ากลัวกี่โมงอยากจกพุงน้องล่าสุดทีมข่าวไปที่เชียงใหม่ในซาฟารีชมความน่ารักของน้องเอวาและไม่ทำให้ผิดหวังเพราะความน่ารักตรงปกมีหน้าตาบ้องแบ๊วน่ารักและขี้เล่นโดยน้องเอวามีลักษณะเด่นคือสีขนที่หาได้ยากซึ่งเกิดขึ้นจากยีนได้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับสีของขนบนร่างกายเช่นเดียวกับเสือสีขาวแต่โอกาสที่จะเกิดเสือโคร่งสีทองเช่นนี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ยากมากๆซึ่งมีไม่ถึง ถึง 100 ตัวในโลก ทีมพี่เลี้ยงบอกว่าน้องเอวามีนิสัยซุกซนขี้เล่น และมักจะเดินมาหานักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเด็กๆ ให้ได้ชมกันอย่างใกล้ชิดสำหรับใครที่อยากชมความน่ารักของน้องเอวา และอยากเห็นน้องตัวจริงเสียงจริงสามารถแวะชมน้องได้ที่เชียงใหม่ในซาฟารีโซนอาณาจักรเสือไทเกอร์เวิลด์โดยปัจจุบันน้องอยู่กับเสืออีกตัวชื่อว่า น้องลูน่าซึ่งมีความน่ารักไม่แพ้กัน โดยสามารถเจอน้องเอวาและลูน่าได้ในช่วงเวลา 11-14 นาฬิกาหลังจากนั้นน้องจะไปเตรียมตัวแสดงโชว์ในกิจกรรมไทเกอร์โชว์
แม่ค้างงกันหมดงานองค์พระปฐมเจดีย์ 2567 จ่ายค่าที่ขายของหลักแสนแต่คนมาเดินน้อยมาก ชาวเน็ตแห่วิเคราะห์สาเหตุ ถือเป็นอีกงานวัดอีกงานที่คนตั้งตารอสำหรับงานองค์พระปฐมเจดีย์ 2567 อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เริ่ม 12 ถึง 20 พฤศจิกายน 2567 ซึ่งมีทั้งกิจกรรมการทำบุญและแวะซื้อของกินอร่อยๆติดไม้ติดมือกลับบ้านล่าสุด ผู้ใช้ที่ทอบัญชีมอส 2566 แม่ค้าขายนมเหนียวเครื่องดื่มของหวานซึ่งมาเปิดร้านขายในงานองค์พระปฐมเจดีย์แต่ปรากฏว่ายอดขายกลับผิดคาดสวนทางกับค่าเช่าที่ขายและไม่ได้เจอร้านเดียวแต่น่าจะต้องเผชิญภาวะแบบนี้กันหลายร้านเลยทีเดียวจนแม่ค้าขึ้นข้อความว่าค่าที่หลักแสนเข้างานแล้ววันนี้คนน้อยมากทุกคนคิดว่าวันงานคนต้องเยอะแม่ค้างงกันหมดเลยคลิปดังกล่าวทำเอาชาวเน็ตหลายคนต่างก็ตกใจเพราะคิดว่างานองค์พระปฐมเจดีย์เป็นงานที่ใหญ่และน่าจะมีคนมาเที่ยวเยอะแต่ทำไมกลับมียอดขายน้อยจนแม่ค้าต้องระบายเช่นนี้อาทิตย์งานนั้นจัดหลายวันคนจึงไม่ได้มาเดินซ้ำทุกวันซึ่งหลายคนก็เลือกจะมาเดินช่วงหลังจบงานแล้วเพราะร้านค้ายังขายไปจนถึง 8 ธันวาคม 2567 ช่วงนั้นหาที่จอดรถได้ง่ายกว่าราคาสินค้าในงานดูจะเริ่มสูงขึ้นผลจากค่าเช่าที่แพงจนร้านขึ้นราคาทำให้ความน่าดึงดูดในการจับจ่ายก็ลดลงเช่นกันงานองค์พระจัดงานชนกับงานภูเขาทองซึ่งเป็นไปได้ที่คนจะไปเดินงานวัดภูเขาทองแล้วไม่มาเดินงานองค์พระอีกแม่ค้าประมูลค่าที่กันเองเพราะคิดว่าคนจะเดินเยอะได้กำไรแต่ปรากฏว่าเป็นการปั่นราคาดันกันไปจนสุดแล้วมาลงที่ค่าอาหารในงานแทนคนไปเดินจึงไม่ซื้อเพราะมองว่าราคาแพงเกินไปงานวัดจัดชนกันหลายงานไม่นับรวมเทศกาลลอยกระทงที่จัดกันทั้งประเทศอีกคนจ่ายก็จ่ายไม่ไหวเหมือนกัน